สวัสดีค่ะ มิ้นดาวกระจาย เจอกันในวันอังคารสดใสแบบนี้ มาอัปเดตข่าวดาวดังที่ทุกคนได้ฟังแล้วจะร้องว้าว
เดี๋ยวเดี๋ยวขอทำใจแป๊บ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
แค่เพียงว่ามันจะกลับมาแล้วกันจะไว้ใจในการ
ใจแค่เจ้าจะไว้
ใจได้ ไปเตอร์จะเศร้า
ไปเอาอก
ใจ
มันคือเป็นเสียดาย
Gentlemen.
คือทาคิดว่าคนน่าจะรู้จักทาดีนะคะ ว่าที่ผ่านมาทาไม่ไม่ได้มีเรื่องแบบนี้ออกมาก่อน แล้วก็อยู่ดีๆจะมาสร้างกระแสแล้วเป็นแบบนี้ทาว่ามันมันก็ไม่ใช่แนวทาทาว่าแฟนคลับทารู้ดีว่าทาเป็นคนยังไงทาว่าที่ทุกคนเห็นแล้วตกมีมีตกใจมากกว่า ตกใจมากกว่ามีมีตกใจมากกว่า
มีตกใจมากกว่า
สวยรวยเก๋หุ่นดีดูดีมีสไตล์ค่ะ ขอบคุณค่ะ